ครั้งเมื่อพระพุทธศาสดาเสด็จสู่แคว้นสักกะแห่งศากยวงศ์พร้อมพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องซ้ายและขวาและสังฆสาวกทั้งมวล พุทธกาลครั้งนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสดุ์นครหลวงของแคว้นสักกะเพื่อแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาเมื่อพระองค์เสด็จมาถึงพระเจ้าสุโธทนะและพระประยุรญาติทูลนิมนต์เสด็จเข้าประทับยังพระราชนิเวศตามประเพณีศากยวงศ์ของเราเตรียมพระพุทธอาฏไว้เป็นอันดีแล้วยังพระราชฐานชั้นในพระพุทธเจ้าค่ะขออาราธนาพระพุทธองค์เสด็จโปรดยังเขตระโหฐานชั้นในด้วยเถิดพระเจ้าค่ะการทูลนิมนต์ให้เสด็จโปรดราชนิกูลเขตระโหฐานชั้นในครั้งนั้นเพราะพระประยุรญาติต้องการดับทุกโศกแห่งพระนางยโสธราพิมพาผู้เคยเป็นมเหสีในพระสิทธัตถะนั่นเองอัญยโสธราพิมพานั้นมีจิตใจภักดีมั่นคงเหลือเกินขณะที่พระศาสดาเจ้าออกผนวดนั้นก็มิได้มีความสุขสำราญได้สักวันเดียวเธอเก็บพระองค์เงียบอยู่แต่ในพระราชฐานที่ประทับทุกที่วาราตรีก็ไม่มีเสียงเพลงพิณขับกล่อมดังที่เคยเป็นแม้ความสวยงามและจริยาวัตรเป็นที่เลื่องลือมานานหลายปีแต่พระนางก็หาได้ใยดีไม่และไม่เคยแม้สักครั้งที่พระองค์จะยินดีต่อชายเมืองใดทำไมพระนางยโสธราพิมพาช่างไม่สนใจใยดีเราแม้สักนิดเฮ้ยเราก็ดูสง่างามภูมิฐานขนาดนี้พระนางก็ยังไม่เหลียวแลพระนางซื่อสัตย์และมั่นคงน่ายกย่องยิ่งนักเราคงหมดหวังแล้วสิเนี่ยเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จถึงพระตำหนักชั้นในพระนางยโสธราพิมพาก็ทรุดองค์ลงกราบแทบพระบาทกันแสงร่ำไห้ต่อหน้าพระพักตร์ตามวิสัยสตรีหม่อมฉันดีพระทัยที่พระองค์เสด็จมาเพคะเพื่อบรรเทาความเสียใจสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงความดีของพระนางขึ้นเป็นข้อสังเกตแล้วตรัสถึงอดีตชาติชาติหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตคู่กันยังภูเขาคันธมาศซึ่งพระนางพิมพาขณะนั้นก็จงรักภักดีต่อพระองค์มิด้อยไปกว่ากาลเวลานี้หลายภพหลายชาติผ่านมาเธอเคยร่วมทุกข์สุขแม้กระทั่งเสียสละชีวิตให้กันก็เคยมาสิ้นแล้วตรัสดังนั้นพระเจ้าสุโธทนะพระประยุรญาติฝ่ายศากยวงศ์และพระนางยโสธราพิมพาจึงใคร่ทราบเรื่องราวในอดีตนั้นยิ่งนักขออาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมนี้เพื่อประโยชน์แห่งปัญญาของปวงข้าด้วยเถิดชาดกนั้นเป็นเช่นไรเพคะ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสจินทกินรีชาดกขึ้นไกลจากคงคามหานทีไปทางเหนือยังมีป่าใหญ่ไพกว้างอันอุดมสมบูรณ์อยู่นอกพระนครไปจรดภูผาสูงเจ้าเมืองผู้ครอบครองนครยังหนุ่มฉกรรจ์และโปรดปรานการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจฆ่าสัตว์ได้ก็ทำอาหารกินในป่า วันนี้อากาศสดชื่นท้องฟ้าสดใสล่านกมาย่างกินดีกว่ามีความสุขจริงๆครั้งหนึ่งเจ้าเมืองผู้โหดร้ายออกล่าสัตว์ไปยังป่าเชิงเขาขันธมาศที่นี่มีสัตว์ป่าชุกชุมเพราะชาวป่าที่อยู่บนภูเขาไม่นิยมล่าสัตว์ตัดชีวิตการมาของนักฆ่าผู้นี้จึงเป็นเรื่องเลวร้ายอันปรากฏขึ้นที่นี่บนภูเขาสูงที่ชื่อขันธมาศนั้นอบอวลด้วยกลิ่นสมุนไพรเป็นที่อยู่ของคนภูเขาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเผ่าพันธุ์กินรีทุกครอบครัวอยู่กินกันอย่างมีความสุขในฤดูฝนจะพากันเก็บตัวอยู่บนเขานั้นเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวถึงจะพากันทยอยลงมาหาอาหารยังผืนป่าเบื้องล่างกินรีเหล่านี้ยังมีสามีภรรยาคู่หนึ่งวิวาอยู่กินกันมาไม่นานนักฤดูหนาวครั้งนี้ทั้งสองเพิ่งลงมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันเป็นครั้งแรกต่างคลอเคลียเจรจาภาษารักไพเราะปานนกป่าขับร้องเพลงแห่งพงไพรแม่คุณของพี่ขอพี่สัมผัสแก้มหอมๆอีกหน่อยนะจ๊ะพี่อยากรู้ว่าดอกไม้ช่อนี้ยังจะหอมสู้กลิ่นแก้มของน้องได้ไหมอุ๊ยไม่ได้หรอกพี่นะต้องไปหาดอกไม้มาให้เยอะกว่านี้นะจ๊ะน้องถึงจะยอมพี่จ๊ะสวมพวงมาลัยนี้สิน้องทำให้พี่ถือว่าเป็นพวงมาลัยสัญญาระหว่างเราว่าเราจะมีความสุขด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปทุกฤดูเราจะดูแลกันและกันอย่างนี้นะจ๊ะได้สิจ๊ะพี่สัญญาต่อเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาผู้รักษาป่าไว้แล้วจ้ะว่าจะเป็นกินนอนกินรีที่รักกันจนวันตายจากพี่อย่าพูดเป็นลางอย่างนั้นสิจ๊ะที่นี่ร่มรื่นดีจังเลยนะพี่นกร้องขับขานฟังแล้วมีความสุขมากพี่ว่าไหมจ๊ะที่ไหนที่มีน้องอยู่ด้วยพี่ก็มีความสุขทั้งนั้นแหละจ้ะสาวหนุ่มยามหัวใจเบิกบานด้วยความรักป่าเขาลำเนาไพรก็กลายเป็นสวรรค์ทั้งสองขับร้องเพลงแห่งความสุขมาประสานกันเสียงระงมไพรสาวขับร้องหนุ่มตีเกราะเคาะไม้เป็นดนตรีโดยไม่มีใครสัมผัสกับภัยร้ายที่ผ่านมาพบเข้าเลยสักน้อยมหาภัยผู้นี้ก็คือนักล่าสัตว์ที่เคราะห์กรรมชักนำมานี่เองโอ้โห นางฟ้านางสวรรค์ตกมาอยู่ในป่าหรืออย่างไร ช่างสวยงามจับใจข้ายิ่งนัก เฮ้ย นางมีเจ้าของแล้วหรือเนี่ย ขวางหูขวางตาข้าเสียเหลือเกิน อย่างนี้ต้องกำจัดทิ้ง นางงามคนนี้จะได้เป็นของข้า จากความคิดวูบเดียว เจ้าเมืองก็ทำลายชีวิตชายหนุ่มลงเพียงเพื่อจะแย่งภรรยาเขา ว้าย ใคร ใครทำลายพี่ เจ้าหนีไปเร็วๆเข้า ไม่ ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่กับพี่ ความสุขทั้งหมดพลันสลายลง เมื่อหนุ่มชาวภูเขาล้มลงในอ้อมกอดสาวคนรักตัวสั่นระริกอย่างเจ็บปวด ฮือพี่ต้องไม่เป็นอะไรนะ แล้วน้องจะช่วยพี่ยังไงดี นางงามกรีดร้อง ปานถูกกรีดดวงใจในบัดนั้น มันผู้ใดช่างใจร้ายนัก ข้ากับสามีไม่เคยทำชั่วยายต้องรับกรรมเช่นนี้ เจ้าจะคร่ำครวญไปยายเล่า น้องคนสวย เจ้าคนใจชั่ว เราไปทำอะไรให้เจ้า ทำไมต้องเอาชีวิตกันด้วย ตัดใจซะเถิดคนงามเอ๋ย ทิ้งเจ้านั่นเสีย แล้วไปเป็นท่านผู้หญิงของข้าซะเถอะ ข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี ไปตามทางของเจ้าไป เจ้าคนใจบาปหยาบช้า สิ้นชายผู้นี้ไป เราก็ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกแล้ว เจ้าไม่สนใจข้าแน่นะ ทั้งเสื้อผ้าแพรพันอันดีเลิศ เพชรนินจินดา ข้าทาสบริวารอีกมากมาย ในวังเวียนของข้า ปล่อยเราไว้ในป่านี้เถอะ นอกจากเขาแล้ว เราไม่ขอแลกสิ่งใดอีกเลย เล่นตัวจริงๆ เช่นนั้นก็ตามใจเจ้า อยู่เป็นเมียลิงข้างกลางป่าต่อไปก็ตามใจ นางในรั้วในวัง สวยกว่าเจ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะ ข้าไม่ง้อก็ได้ เจ้าเมืองผู้หยาบช้า หันหลังกลับไป ทิ้งให้สาวกินรี โศกเศร้าคร่ำครวญ และลำพันถึงชายอันเป็นที่รัก จนน้ำตาเหือดแห้งอยู่อย่างนั้น <laughs> ดอกไม้ทั้งป่า น้ำตกลำธารใดดูไร้ค่า ไปสิ้นแล้ว เสียงนกขับร้องกับเรไร ที่เคยกล่อมเราสองคน บัดนี้มิได้ไพเราะน่าฟังอีกแล้ว <laughs> เทวดาอารักษ์เจ้าขา ข้าน้อยขอวิงวอน ขอเทพผู้ทรงฤทธิ์นำชีวิตคนรักแห่งข้ากลับมาด้วยเถิด เรามิควรต้องมาจากกันในวัยหนุ่มสาวเช่นนี้ <laughs> ทุกขเวทนานั้นสะท้อนสะท้านไปทุกอนูของพงไพรและความรักอันบริสุทธิ์นี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นใจยิ่งของเทพเจ้าองค์หนึ่ง อมรินทเทพหรือพระอินทร์ได้รับรู้ความทรมานแห่งดวงใจนั้น จึงได้นิรมิตกายปรากฏเป็นเทพพิทักษ์ป่าขึ้นเบื้องหน้า ในที่สุดคำภาวนาของข้าน้อยก็ได้รับความเมตตา ท่านเจ้าขาช่วยสัตว์ผู้ยากให้พ้นทุกข์ด้วย องค์อินให้สาวงามตั้งจิตเป็นกุศล อธิษฐานขอทำความดีไปตลอดชีวิต แล้วทรงลินน้ำอมฤตหลั่งลงประพรมร่างของกินนรหนุ่ม ด้วยอานุภาพแห่งเทพก็บังเกิดรุ้งรัศมีเรืองรองขึ้นอย่างสวยงาม ครอบคลุมร่างไร้ชีวิตนั้น และเมื่ออมรินทร์เทพโอมอ่านพระเวทอีกครั้ง ร่างอันแน่นิ่ง แข็งเป็นศพของหนุ่มเคราะห์ร้าย ก็นุ่มนิ่มมีสีสันแห่งชีวิตขึ้นทันที เราคืนชีวิตให้แล้ว จงมีความสุขสวัสดิ์และอย่าได้ประมาท ใช้สติพิจารณาทุกสิ่งให้ดีเถิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แผลจากการโดนยิงหายไปแล้ว โอ้ ข้าเหมือนเกิดใหม่ มหัศจรรย์เทวะ ท่านคืนชีวิตที่รักของข้าคืนมาแล้ว นี่เพราะอานุภาพแห่งความรักและภักดีของผู้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสกัน เราจึงใช้น้ำทิพย์ของสวรรค์ช่วยเหลือให้ ขอให้ท่านทั้งสองครองรักกันจนหมดอายุไขในชาติภพนี้เถิด จงกลับไปอยู่บนภูเขาขันธมาศที่อยู่ของเจ้า แล้วอย่าได้ลงมาข้างล่างนี้อีกเลย ความอุดมสมบูรณ์ข้างล่างนี้มีผู้คนใจบาปยื้อแย่งแข่งขันกันมากมาย กาลครั้งนั้นจึงเป็นครั้งเดียวที่สองสามีภรรยาลงจากภูเขามาหาพืชพันธุ์สมุนไพรยังแผ่นดินเบื้องล่าง เพราะชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปของคู่รักนี้คือความสุขที่รออยู่บนภูเขาอันสูงชันที่ได้จากมานั่นเอง พักก่อนไหมจ๊ะ เจ้าคงจะเหนื่อยแล้ว ไม่หรอกจ้ะ เรารีบกลับกันดีกว่า พี่คงเหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยวน้องจะนวดให้นะจ๊ะ ทั้งสองครองชีวิตอยู่คู่ในศีลธรรม จนหมดสิ้นอายุขัยจากชาติภพนั้นไปในเวลาใกล้เคียงกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสชาดกจันทกินรีจบ ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่พระนางยโสธราพิมพาเข้าถึงในพระธรรมนั้นโดยถ่องแท้ได้สำเร็จโสดาบัน ในพุทธกาลสมัยนี้เจ้าเมืองผู้โหดร้ายกำเนิดเป็นพระเทวทัต พระอินทร์จอมเทพกำเนิดเป็นพระอนุรุทธะ นางกินรีชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางยโสธราพิมพา กินนรหนุ่มเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า